สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ บ่ายแก่ๆหน่อยๆ จิบกาแฟ วิเคราะห์พระเครื่องกัน <coughs> วันนี้เรามาวิเคราะห์พระสมเด็จวัดระฆัง กับพระ สมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเนื้อหา มาดูความแตกต่างของเนื้อหา <coughs> ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ <coughs> จิบกาแฟพูดคุยกันพี่น้องครับ ท่านใดว่างท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญนะฮะเข้ามาพูดคุยศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน นะฮะ เดี๋ยวรอพี่น้องของเราสักครู่นะพี่น้องครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เราจะมาพูดมาคุยกัน ว่า <coughs> ความแตกต่างของสมเด็จวัดระฆังกับพระบางขุนพรหมนั้นเป็นอย่างไรนะฮะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเราจะโฟกัสที่เนื้อหา เพื่อให้พี่น้องเอาไปต่อยอดนะครับอย่างน้อยก็เป็น องค์ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบ ศึกษาเรียนรู้พระตระกูลสมเด็จนะฮะ สำหรับพระสมเด็จนั้นก็จะมีที่ได้รับการยอมรับอย่างมากนะครับ <coughs> พอจะรู้ประวัติพระรอง ทรงเครื่องไหมครับไม่ทราบเลยครับพระรอง อาจารย์มืดเลยคือพระอะไรครับผม ไม่รู้เรื่องเลยพระรอง นะฮะ ไม่ทราบเลยครับผม <coughs> อ๋อพระรอดอ๋อ พระรอดพระรอดก็แน่นอนอยู่แล้วครับพระรอดทราบสิครับทราบ ทรงเครื่องหรือไม่ทรงเครื่อง สร้างวาระเดียวกัน สร้างวาระเดียวกันนะครับ ก็ประมาณ1,000 กว่าปี 1,200 ปี ถึง 1,300 ปีนะครับพระรอดมหาวัน พระนางจามเทวีสร้างนะครับ แต่วันนี้เอาพระสมเด็จก่อนนะครับพี่น้องครับ เอาเรื่องพระสมเด็จก่อน อ่ะไม่รอแล้วครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาทีหลังก็ค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือพระสององค์นะฮะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังกับสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ เป็นพระสององค์ที่ถือว่า มีความงดงามทั้งคู่เลยนะฮะ ความงดงามของพระสมเด็จนั้นก็จะว่ากันที่พิมพ์ส่ง เนื้อหาความนึกนุ่ม พุทธศิลป์ นะครับ ความงดงามของบางขุนพรหมนั้น ก็จะว่ากันที่คาบกรุ นะฮะคาบกรุพิมพ์ทรงเนื้อหา นะฮะ เช่นเดียวกัน นะ แต่บางขุนพรหมนั้นยิ่งเคลอะ ยิ่งสวยยิ่งคาบกรุเลอะยิ่งดี ห้ามล้าง ล้างออกมาปุ๊บ คุณค่าราคาเสียหมดนะครับเพราะฉะนั้นบางขุนพรหมห้ามล้างเด็ดขาดนะพี่น้องครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมกับสมเด็จวัดระฆังนั้นทันสมเด็จโตทั้งคู่นะฮะ สมเด็จวัดระฆังนั้นสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2,300 กว่าๆนะครับ 2,300 กว่าๆก็คือสมัยรัชกาลที่3นะรัชกาลที่2รัชกาลที่3รัชกาลที่4สิ้นสุดรัชกาลที่5นะถ้านับตามอายุสมเด็จโตนะฮะ สมเด็จโตเกิดรัชกาลที่1มรณภาพรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้การทำพระเครื่องมาจากพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน ซึ่งถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของท่านผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการสร้างพระเนื้อผง นะครับ ท่านก็เริ่มสร้างมาเรื่อยๆนะครับพิมพ์พระสมเด็จนั้นมีมากมายถ้าเราเรื่องของเชิงวิชาการเนี่ยมีมากกว่า500พิมพ์ มีมากกว่า500พิมพ์เลยนะฮะในเชิงวิชาการ นะฮะอันนี้คือพระสมเด็จ <coughs> ซ้ายมือพระสมเด็จขวามือพระ บางขุนพรหมสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สร้างมาเรื่อยสร้างไปแจกไปนะฮะค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำแบบประณีต แต่พระบางขุนพรหมนั้นสร้าง วาระเดียวนะครับก็คือวาระในการ หาทุนในการบูรณะวัดบางขุนพรหม นะครับ ก็มีการสร้างในปีพ.ศ. 2413นะฮะสร้างปีพ.ศ. 2413 แล้วก็บรรจุกรุไว้นะครับ หลังจากนั้นอีก2ปีสมเด็จโตก็มรณภาพ นะฮะมรณภาพ นะเพราะฉะนั้น สมเด็จบางขุนพรหมก็ถือว่าทันสมเด็จโต สภาพของพระนะครับถ้าเราดูแล้วพระสมเด็จวัดระฆังนั้นจะมีความสวยงามเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ถึงแม้มีคราบฝุ่น คราบผิวหิ้งก็จะสะอาดสะอ้านสวยงามผิวพรรณนั้นเรียบร้อย แต่บางขุนพรหมนั้นเป็นพระที่อยู่ในกรุมีความร้อนความเย็น ความอบความอ้าวนะครับความร้อนความเย็นความอดความอ้าว และก็ที่สำคัญที่สุด มีน้ำท่วมด้วย ในปีพ.ศ. 2485 มีน้ำท่วมนะฮะพอน้ำท่วมปุ๊บก็ท่วมพระที่อยู่ใน เจดีย์นะฮะท่วมพระเพราะว่าพระบางขุนพรหมอยู่ในกรุชั้นล่างไม่ได้เป็นกรุยอดเจดีย์นะฮะ <coughs> ก็ท่วม <coughs> พอน้ำท่วมปุ๊บเกิดอะไรขึ้น น้ำท่วมก็เกิดคราบ ที่มาเกาะที่ตัวพระ เกิดคราบกรุนะฮะก็มาเกาะที่องค์พระพี่น้องครับมาเกาะที่องค์พระ ทำให้มีลักษณะคราบกรุแตกต่างกัน เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นคราบกรุที่มีลักษณะ คล้ายๆฟองเต้าหู้ คราบกรุ อีกหลายๆลักษณะเนี่ยครับที่จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะพี่น้องที่รักครับ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับได้รับความศรัทธาอย่างยิ่ง ช่วงที่เกิดโรคห่า ในประเทศไทยนะครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเพราะว่าไม่มียาใดรักษาได้ ก็มีบางคนเอาพระสมเด็จมาทำน้ำมนต์ นะฮะมาทำน้ำมนต์มาฝนเป็นยาแล้วก็ปรากฏว่า ไม่เป็นโรคห่าหรือว่าสามารถรักษาโรคห่าได้นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่านะฮะไม่มีประวัติยืนยันที่ชัดเจนนะฮะเป็นเรื่องเล่า นะครับ ก็เลยทำให้ประชาชนนั้นศรัทธาพระสมเด็จเป็นอย่างยิ่ง ก็หาพระสมเด็จพอหาวัดระฆังไม่ได้ก็สืบเสาะว่าสมเด็จโตไปสร้างไว้ที่วัดไหนบ้าง ก็ปรากฏว่าบางขุนพรหมเพราะฉะนั้นก็มาขโมยนะฮะขโมยพระออกจากกรุ ทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นการ แอบใช้ เชือกนะครับ มัดกับ ดินเหนียว หย่อนลงไปในช่องลมนะฮะหย่อนลงไปแล้วให้พระติดขึ้นมาให้พระติดขึ้นมาหย่อนลงไปในช่องลมแล้วให้พระติดขึ้นมา แล้ว บางองค์ก็ติดขึ้นมาที่เรียกว่าพระบางขุนพรหมกรุใหม่ไอ้กรุเก่า กรุเก่าคือพระที่ขโมยออกไปจากกรุ ขโมยออกไปเรื่อยๆจากทั้งทางตรงและทางอ้อมแต่บางคนก็ขุดถึงขั้นขุดเจดีย์เลยนะฮะขุดเป็นโพรงเป็นรูเข้าไปขโมยพระเลย พออยู่มาอยู่มานะครับคณะกรรมการวัดก็เลยบอกว่าไม่ไหวละต้องเปิดกรุสักทีอย่างเป็นทางการก็เปิดกรุนะฮะเปิดกรุปีพ.ศ. 2500 นะฮะ ก็เปิดกรุมาปรากฏว่าพระที่มีการสร้าง จำนวนกว่า 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์นั้นก็เหลือประมาณ 2-3,000 องค์นะฮะ เหลือไม่เยอะนะฮะ แล้วพระที่ออกมานะครับ 2-3,000 องค์นั้นก็จะประทับตรา ซึ่งเป็นตรา วัดใหม่อมตรสหรือว่าวัดบางขุนพรหมนั่นแหละนะฮะประทับตรา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสิ่งที่ปรากฏในพระบางขุนพรหมเนี่ย คำว่ากรุเก่ากรุใหม่คืออะไรเป็นพระที่สร้างพร้อมกันไหม คำตอบคือสร้างพร้อมกัน 2413 กรุเก่าคือพระที่ออกมาก่อนปี 2500 ด้วยกลวิธีต่างๆกรุใหม่ก็คือพระที่ออกมาอย่างเป็นทางการปี 2500 พี่น้องที่รักครับอันนี้คือพระกรุ กรุ ใหม่นะครับ ทีนี้เนื้อหาทำไมถึงแตกต่างจากวัดระฆัง ทำไมถึงแตกต่าง ก็ต้องย้อนไปดูประวัติการสร้าง ประวัติการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนั้น เอาวัดระฆังก่อนก็ได้ พระสมเด็จวัดระฆังนั้นมีการสร้างโดยการตำมวลสารไม่เยอะ ตำครกหนึ่งก็กดได้ประมาณสักอาจจะกี่องค์ล่ะ20 30 องค์40 องค์ หมดล็อตนี้ก็ตำล็อตใหม่ค่อยๆตำไปค่อยๆแจกไป ตำเสร็จก็มากดแม่พิมพ์กดแม่พิมพ์เสร็จก็ ตัดนะฮะตัดนะฮะมีการตัดขอบนะฮะ แล้วก็ผึ่งลม พอแห้งอะไรเสร็จหลวงพ่อสมเด็จโตก็ ไปบิณฑบาตก็แจกญาติโยมไปนะพี่น้องที่รักเพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังจะเป็นค่อยๆทำไป ค่อยๆทำค่อยๆสร้างไปเพราะฉะนั้นความปราณีตจะสูง อันไหนที่ไม่ดีสมเด็จโตก็ให้เอามาทำใหม่ นะฮะ อันไหนที่ไม่ถูกใจไหนที่ไม่สวยนะฮะเพราะฉะนั้นพระสมเด็จวัดระฆังจึงออกมาค่อนข้างที่จะสวยไม่ว่าจะเป็นการตัดขอบ สวย พิมพ์ทรงคมชัดลึกกดได้คมชัดลึกเนื้อหามีมวลสาร เยอะนะครับมวลสารค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสีก็จะ มีส่วนผสมของมวลสารสีก็จะออกไป ได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าสีพื้นก็จะเป็นขาวอมเหลือง ขาวอมเหลือง นะครับขาวอมเหลืองนั่นคือสีพื้นของวัดระฆังนะครับ มีลักษณะหนึกนุ่มเพราะมีส่วนผสมของ ถ้าเป็นยุค ปลายๆนะครับยุคปลายยุคหลวงวิจารณ์เจรไนก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันตั้งอิ๋วทำให้พระมีความหนึกความนุ่มนะมีความหนึกความนุ่ม อันนั้นคือสมเด็จวัดระฆัง สร้างประณีตสร้างน้อยค่อยๆสร้าง แต่บางขุนพรหม สร้างเร็วสร้างเยอะ นะฮะแล้วก็เอาปริมาณไม่ได้เอาคุณภาพ สร้างเยอะสร้างเร็วเอาปริมาณไม่ได้เน้นคุณภาพนะครับสร้างให้ทันนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับปีพ.ศ. 2413 ก็สร้างวาระเดียวเลยสร้างครั้งเดียวมวลสารมาคนก็แม่พิมพ์ก็ แกะแม่พิมพ์เพิ่มเอามาจากวัดระฆังส่วนหนึ่งแล้วแกะแม่พิมพ์เพิ่มก็กดนะฮะช่วยกันกดระดมคนมากดนะครับ พอกดปุ๊บนะฮะก็จะได้พระออกมาที่มีความคมชัดบ้างไม่คมชัดบ้างแล้วแต่ผู้หญิงกดผู้ชายกดแล้วแต่ใครช่วยกันกดนะฮะ เพราะนั้นแม่พิมพ์ของ พระบางขุนพรหมจึงมีความไม่ค่อยสมบูรณ์ นะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะฮะองค์นี้ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์มาก นะครับแต่บางองค์เราจะเห็นว่าเส้นซุ้มขาดแหว่งองค์พระตื้นบ้างลึกบ้างนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม แล้วเนื้อพระบางขุนพรหมนั้นจะออกเป็นเนื้อโทนขาว ก็เพราะว่า บางขุนพรหมนั้น เอามวลสารมาจากวัดระฆังก็คือปูนเปลือกหอยเห็นไหมครับเนื้อในจะเป็นโทนขาว นี่ฮะ เพราะว่ามวลสารหลักคือปูนเปลือกหอยนอกนั้นนะครับมันมีไม่เยอะมันมีนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อพระจึงเป็นโทนขาวเป็นโทนขาว เนื้อในนะครับเป็นโทนขาว เป็นโทนขาวเห็นไหมฮะเป็นโทนขาว นี่ครับเป็นโทนขาว จะแตกต่างจากเนื้อวัดระฆังที่มีความหนึกนุ่มนะครับแล้วก็เป็นขาวอมเหลืองมีมวลสาร แต่พระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นเนื้อในจะมีมวลสารน้อยทำให้มีโทนขาว นะครับเพราะว่าสร้างวาระเดียวสร้างเยอะเอาปริมาณให้ครบ 84,000 องค์ นะครับตามพระธรรมขันธ์ นะฮะแล้วก็บรรจุกรุไว้นะพี่น้องที่รักครับ การเวลาผ่านไปพอมีการขโมยออกมาเยอะๆนะครับขโมยขโมยขโมยออกมานะครับก่อนปี 2500 ขโมยจนเกือบหมดแล้วทางคณะกรรมการวัดก็เลยเปิดกรุซะเถอะเปิดกรุซะ เปิดกรุออกมานะฮะ พระก็เลยเรียกว่ากรุใหม่ แต่ความจริงสร้างพร้อมกัน 2413 เปิดกรุออกมาปุ๊บก็ประทับตาด้านหลังเนี่ยประทับตาจึงกลายเป็นพระบางขุนพรหมกรุใหม่มีตราประทับ สีที่เราเห็นปัจจุบันนี้อาจจะออกม่วงๆแต่เชื่อว่าตอนที่ประทับตานั้นสีเป็นสีน้ำเงิน ตาที่ประทับนะฮะ พอการเวลาผ่านไปก็จะเป็นสีม่วงๆได้ แล้วจะมีคราบกรุนะครับที่เป็นธรรมชาติอย่างเช่นคราบนี้ คราบนี้ก็จะเป็นลักษณะคราบของอะไรครับ เศษใบไม้ นะครับเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ เศษวัสดุต่างๆคราบดำๆสีก็จะออกเป็น สีอ่อนแก่สีดำนะครับสีน้ำตาลไหมนะครับสีดำสีน้ำตาลไหมคราบกรุเป็นลักษณะคราบแบบนี้ ก็ได้เป็นลักษณะดำๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นลักษณะคราบที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นี่ครับเป็นปื้นๆอย่างนี้ก็ได้ คราบกรุนะฮะ หรือว่าเป็นก้อนๆอย่างนี้ก็ได้นี่ครับ นี่เป็นก้อนๆ ถ้าเป็นก้อนๆเป็นลักษณะพองๆขึ้นเหมือนฟองเต้าหู้ก็จะเรียกว่าคราบกรุฟองเต้าหู้ เห็นไหมครับคราบกรุฟองเต้าหู้ นี่ครับเป็นลักษณะก้อนๆแบบนี้ก็ได้เป็นผื่นๆแบบนี้ก็ได้ เป็นปื้นๆแบบนี้ก็ได้ได้ทั้งนั้นแต่ต้องมีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ ต้องมีความธรรมชาติ พี่น้องคิดดูว่าพระแช่น้ำอ่ะพระแช่น้ำพอน้ำ ลดมันก็แห้งพอแห้งมันก็เกาะติดฝุ่นอะไรก็เกาะติดพระเห็นไหมครับ เกาะติดทำให้เป็นลักษณะนี่ครับคราบกรุที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้ เห็นไหมครับนี่คือ ความสวยงามของพระบางขุนพรหม เขาดูที่ คราบกรุความสวยงามความแท้ดูที่คราบกรุเพราะฉะนั้นใครมีพระบางขุนพรหมอย่าได้ล้างเด็ดขาดนะพี่น้องครับ ห้ามล้างนะครับ ห้ามล้างเลย ล้างก็ได้แต่ว่าราคาก็จะหายไปคุณค่าก็จะหายไปความเก่าก็จะหายไป ธรรมชาติก็จะหายไป เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะเนื้อของบางขุนพรหมประวัติการสร้าง เราอยากจะรู้ว่าพระ วิธีการดูอะไรต่างๆเราต้องสืบค้นประวัติการสร้างกระบวนการสร้างกรรมวิธีการสร้าง ส่วนประกอบในการสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากในการศึกษาพระเครื่องพี่น้องครับถ้าเราเข้าใจประวัติการสร้าง เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในพระองค์นั้นนะครับ ทีนี้เนื้อบางขุนพรหม จะเป็นเนื้อที่มีความหลากหลายในมวลสารเห็นไหมครับ จะมีความหลากหลายในมวล นะฮะ เนื้อวัดบะระฆังจะมีความหลากหลายในมวลสารนะฮะ สัญญาณขึ้นเป็นสีแดง สัญญาณ TikTok ปัจจุบันนี้ก็จะ คนไลฟ์สดเยอะนะฮะสัญญาณก็จะมีขาดขาดหายหาย สัญญาณกลับมาแล้วนะครับ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนั้นจะมีมวลสารเยอะเห็นไหมครับ ส่องไปปุ๊บไม่ใช่โทนขาวอย่างเดียวละ มีมวลสารเยอะแต่โดยรวมแล้วพระจะสะอาดเรียบร้อยเห็นไหมครับ พิมพ์คมชัดลึกมากพิมพ์คมชัดลึก เราจะมักไม่ค่อยเห็นลักษณะของเส้นซุ้มของบางขุนพรหมขาดแหว่งนะ แต่สำหรับบางขุนพรหมมีขาดมีแหว่งได้ แต่วัดระฆังไม่มีขาดแหว่งเห็นไหมครับคมชัดลึก เนื้อหามวลสารมีความหนึกนุ่ม มีมวลสารเยอะนะครับ เยอะไปหมดนะครับ การตัดขอบเรียบร้อยสวยงาม การตัดขอบเรียบร้อยสวยงาม นี่คือเอกลักษณ์ของวัดระฆัง เรียบร้อยสวยงามประณีตนะครับ ลักษณะขอบด้านหลังการปาดแต่งสวยงาม เห็นไหมครับการเวลาผ่านไปเนื้อที่หนึกนุ่มนะครับอาจมีการหดการเหี่ยว เป็นลักษณะนี้มีการหดการเหี่ยวทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์พิเศษอีกชนิดหนึ่งก็คือ ลักษณะของหลังสังขยา ลักษณะของหลังแบบนี้เรียกว่าหลังสังขยานะครับ รูจะเล็กมากนี่ขนาดกล้อง 10x เราเห็นแค่นี้เองจริงๆเล็กมากๆแล้วเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์เอาเข็มมาแทงหรืออะไรมาแทงนะครับ ไม่ใช่นะพี่น้องที่รักครับเราเห็นว่า เขาเอาเข็มมาแทงหรือเปล่าเอาแปรงลวดมาแทงหรือเปล่า มันเล็กกว่านั้นมากนะครับรูเล็กๆนะครับเล็กมากๆแล้วมีความหนึกความนุ่มมีความเป็นธรรมชาติสูงมากเห็นไหมครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก นะครับ นี่แหละครับ ถ้าเหล็กแทงมันต้องเป็นแถวแนวเดียวกันแต่นี้ไม่ใช่ครับ ขนาดก็ไม่เท่าระยะห่างก็ไม่เท่าเห็นไหมครับธรรมชาติสร้างทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ ขนาดก็ไม่เท่าระยะห่างก็ไม่เท่าเห็นไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เข็มแทงนี่คือธรรมชาติความสวยงามล้วนๆของพระสมเด็จวัดระฆัง วันนั้นเนื้อหาวัดระฆัง จึงมีความหนึกนุ่มและมีความปราณีตนะครับมีความสวยงาม มากกว่าบางขุนพรหมเพราะว่าไม่ได้รีบทำ ไม่ได้ทำเยอะเน้นคุณภาพนะครับ ไม่ได้รีบทำไม่ได้ทำเยอะเน้นคุณภาพค่อยๆทำไปค่อยๆแจกไป ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆปราณีตนะครับการทำนั้นปราณีตมวลสารก็จะตำเป็นครกๆมีส่วนประกอบสำคัญครบทุกประการนะครับจะแตกต่างจากพระบางขุนพรหมที่เน้น อะไรครับเน้นปริมาณนี่เราดูสององค์เราเห็นความแตกต่างเห็นไหมครับ สีพระเนื้อข้างในแตกต่างกันอย่างชัดเจน นะองค์นี้บางขุนพรหม โทนเนื้อพระโทนด้านในจะขาว ขาวซีดขาวแกร่ง อันนี้จะเป็นขาวอมเหลืองนะแล้วก็มีมวลสารเยอะวัดระฆังนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ เปรียบเทียบกันอย่างนี้เราจะเห็นอย่างชัดเจน นี่เราเห็นอย่างชัดเจนเห็นไหมครับเห็นอย่างชัดเจนนี่วัดระฆังอันนี้บางขุนพรหม นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความรู้ในประวัติการสร้างกรรมวิธีการสร้าง มันก็ทำให้เราพิจารณาพระได้ง่ายขึ้นด้วยตัวเองนะครับ เข้าใจธรรมชาติเข้าใจความแตกต่าง เข้าใจในเรื่องของ ความเป็นมาเป็นไปเห็นไหมครับ วัดระฆังวัดบางขุนพรหม นะฮะมีความแตกต่างกัน นะฮะแตกต่างกันนะฮะแต่พิมพ์ทรงนั้น มาจากวัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงต้นแบบนั้นมาจากวัดระฆัง แต่ว่าบางขุนพรหมเนี่ยมาแกะเพิ่มเห็นไหมครับมาแกะเพิ่มเพราะฉะนั้นพระพิมพ์ของบางขุนพรหมจึงมีเยอะเยอะมากนะครับเยอะมากๆนะฮะ เยอะถ้ารวมเจดีย์เล็กด้วยนะครับเจดีย์เล็กก็จะมีแม่พิมพ์ที่เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆแต่ว่า ในจำนวนเยอะของแม่พิมพ์กลับมีเนื้อหาโทนเดียว เนื้อหาคือโทนขาวแกร่งเท่านั้นครับ ขาวแกร่งเท่านั้นเนื้อหาแต่วัดระฆังนะครับพิมพ์ทรงไม่ได้เยอะมากแต่ว่า พิมพ์นิยมนะไม่เยอะมากแต่ว่าพิมพ์จริงๆถ้าเราศึกษาตามประวัติศาสตร์ตาม ในเชิงของการศึกษาเชิงอนุรักษ์แล้ว ก็มีเยอะเหมือนกันเพราะว่าหลวงปู่คำท่านก็เขียนไว้มี 400-500 พิมพ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าพิมพ์นิยมเนี่ยก็จะแยกเป็น 4-5 พิมพ์เท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งทุกพิมพ์ของวัดระฆังนั้นจะเป็นพิมพ์ที่คมชัดลึกแบบนี้ แต่บางขุนพรหมนั้นเนื่องจากว่าระยะเวลาการสร้างนั้น สร้างให้เสร็จภายในวาระเดียวครั้งเดียวเพราะฉะนั้นมวลสารก็เน้นหนักไปทางปูนเปลือกหอยก็เลยเป็นโทนขาว ขาวซีดนะฮะขาวซีดขาวแกร่งนะประมาณนั้นนะพี่น้องที่รักครับ นี่คือเล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆท่านที่กรุณาติดตามนะครับ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมเคยเอาพระมาล้างเนื้อในมีเศษทองเลยเอาเครื่องมาตรวจดูสรุปว่าเป็นเศษทองเม็ดเล็กๆครับ ครับพระสมเด็จ มีส่วนผสมของทองคำได้ทองคำมาจากสองแหล่ง ก็คือสมัยร.4 นั้น เยาวราชนะครับเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองมากของชนชาวจีนที่มาจากประเทศจีนส่วนหนึ่งก็คือสมาคมที่เกี่ยวกับร้านทองคำนะฮะร้านทองคำเหล่านี้ก็ ศรัทธาสมเด็จโตมากก็จะมีเศษทองที่เหลือจากการทำทอง ก็เศษทองเนี่ยมาถวายสมเด็จโตสมเด็จโตก็เศษทองนั้นนะมา ผสมในพระสมเด็จ นั่นคือที่มาส่วนแรก ที่มาส่วนที่สองก็คือลักษณะของ เศษทองคำที่เหลือจากการ ทำพระประธานนะฮะทำพระประธานเศษทองคำในวัดนั่นแหละที่เหลือนะฮะสมเด็จโตก็เอามา ผสม ส่วนที่สามก็คือทองบางสะพาน นะฮะเป็นทองเนื้อเก้านะก็คือทองที่ไม่ต้องถลุงนะฮะ ท่านก็เอาลักษณะของเศษทองของเกล็ดของอะไรมาผสมในพระสมเด็จวัดระฆังนะเพราะฉะนั้นทองคำในพระสมเด็จจึงมาจาก3เส้นทาง3แนวทาง1จากร้านทอง ในแถวเยาวราชสมัยรัชกาลที่4 2นะครับ มาจาก ทองคำที่เอามาสร้างพระประธานในโบสถ์เศษที่เหลือๆนะครับเศษที่เหลือๆในโบสถ์วัดระฆังนะฮะ3มาจาก อำเภอบางสะพานทองเนื้อเก้านะครับ นั่นแหละครับนั่นก็คือทองคำในพระสมเด็จนะฮะ พูดถึงเนื้อพระก็เยอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปต่อๆไปเนื้อพระสมเด็จนะครับเนื้อพระแล้วก็มวลสารต่างๆวันนี้ พาพี่น้องมาแยกแยะความแตกต่างระหว่างเนื้อพระ สมเด็จวัดระฆังกับบางขุนพรหมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ